กลับมาอีกครั้งกับโครงการที่ได้รับผลตอบรับที่ดีที่สุด Gold Trader เทรดแลกแจกทอง 2021 เปลี่ยนคะแนนให้เป็นทอง ทอง และทอง มูลค่ามากกว่า 26,000 บาท เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold รายการที่ท่านจะได้ทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำรายสัปดาห์กับนักวิเคราะห์ของ MTS นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำค่อนข้างที่จะสวิงตัวนะครับ แกว่งตัวอยู่ในกรอบบริเวณ 1,800 ถึง 1,830 เหรียญนะครับ มีความพยายามที่จะ ทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,830 เหรียญแต่ยังผ่านไปไม่ได้นะครับขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เองก็มีการหลุดลงไป ต่ำกว่าระดับบริเวณ 95 จุดนะครับ โดยทำโลแถวๆบริเวณ 94.6 นะครับ ก่อนที่ในช่วงวันศุกร์จะสามารถกลับมายืนเหนือบริเวณ 95 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอย่างนี้นะครับ การลงทุนในสัปดาห์นี้ของทองคำ จะมีทิศทางอย่างไรนะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนทองคำกับ MTS Gold แม่ทองสุขครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ เริ่มสัปดาห์ที่ 3 ของปีใหม่ 17 มกราคม 2565 ราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ยังคงเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์นะครับ ระหว่าง 1,800 เหรียญถึง 1,830 เหรียญ เรียกว่าเป็นการเคลื่อนตัวแบบไร้ทิศทาง ตลาดภาพรวมยังให้ความสนใจกับเรื่องของ ภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งก็ยังมองว่า ภาวะเงินเฟ้อน่าจะมี ได้ยาวจนถึงทั้งปี สาเหตุหลักของภาวะเงินเฟ้อมองมาจาก โควิด -19 ซึ่งทำให้ ภาพรวมของ การ อุปสงค์อุปทาน ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต หรือ ภาคอื่นๆ เช่นโลจิสติกส์เนี่ย มันมีความผิดเพี้ยนไปและไม่สมดุล จนทำให้เกิด ภาวะเงินเฟ้อมากขึ้น ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่า ทั้งการผลิตการเพาะปลูกการเกษตร สินค้าต่างๆราคาปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาน้ำมันเอง ก็ปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้น ก็ต้องบอกว่า ภาพรวมของ ตลาดในขณะนี้เนี่ย ก็เป็น ภาพของ ภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวแต่ในแต่ละประเทศเนี่ย การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ น่าจะไม่เท่ากัน สหรัฐอเมริกา เริ่มมีการฟื้นตัว คนทำงานได้ดีขึ้น เพราะอเมริกาเองเนี่ย อัดฉีดเงินเข้ามาเยอะมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่เป็นโควิด ก็เรียกว่าการอัดฉีดเงินนี่แหละ ที่ทำให้ภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา สูงขึ้นในรอบ30 ปีเลย สูงที่สุดในรอบ30 ปีคือขึ้นมาถึง 6% กว่าๆณ ขณะนี้ ดังนั้น ภาพรวมของ การลงทุน ต่างๆเนี่ยก็ จะเริ่มระมัดระวังมากขึ้น เพราะนโยบายของเฟดเนี่ยเริ่มที่จะใช้ นโยบายคุมเข้มทางการเงิน คือถอน QE ให้เร็วขึ้น จากที่อัดฉีดเงินเข้ามาเยอะก็จะถอน QE อันที่สองก็คือ การที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น และถี่ขึ้น มองว่า มีโอกาสที่เฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้งในปี 2565 นี้ ดังนั้นโดยภาพรวม ของค่าเงินดอลลาร์เอง ก็จะมีความแกว่งไกวนะครับ แกว่งไกวแล้วก็ มองว่าถ้าเริ่มลดดอกเบี้ยจริงๆแล้วดึงออก ดอลลาร์ควรจะแข็งค่าขึ้น ควรจะ แต่ตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจก็จะเห็นได้ว่า บางครั้งออกมาแย่ดอลลาร์ก็จะอ่อนลง ดังนั้นภาพรวมจึง เป็นลักษณะของไซด์เวย์ ตลาดไม่ได้เคลื่อนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ชัดเจน นะครับ มีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะปรับตัวลดลงได้ถ้า การปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยมีความรุนแรงซึ่ง น่าจะเห็นภาพจริงๆคือเดือนมีนาคม ดังนั้นในเชิงเทคนิคก็ต้องวิเคราะห์ได้ว่า ราคาทองคำ ในสัปดาห์นี้ เราคงจะวิเคราะห์กันเป็นสัปดาห์ ก็ยังมองว่ายังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบเช่นเดิมครับระหว่าง 1,800 เหรียญ ถึง 1,830 เหรียญ ยังใช้กลยุทธ์หนึ่งเดิมในลักษณะของ ลงซื้อขึ้นขาย เพื่อปรับทำกำไร ฉะนั้นก็ เป็นช่วงที่นักลงทุนอาจจะลงทุนด้วย ความยากลำบากนิดหนึ่ง เพราะว่าความชัดเจนของทิศทางไม่ค่อยมี นะครับ สำหรับ กา <coughs> รลงทุน ในทองคำของไทย ก็ต้องบอกว่าทิศทางใกล้เคียงกันเนื่องจาก ทองขึ้นบาทแข็งทองลงบาทอ่อน จะเห็นได้ว่ากรอบของราคาทองไทยเนี่ย จะอยู่ระหว่าง 28,200 ถึง 28,800 บาท ไปไหนไม่ได้ไกลบวกลบกันตรงนี้ นะครับอยู่ในกรอบประมาณ 500-600 บาท ต่อบาททองคำ ฉะนั้นในเชิงของการลงทุนก็ลงทุนตามกรอบเหมือนกัน ฉะนั้นก็ย้ำนักลงทุน ให้ลงทุนตามกรอบเช่นเดิม หวังใจว่าท่านก็จะสามารถ ทำกำไรได้ ในช่วงนี้ไม่มากนะแต่ใช้ความถี่ ในการเข้าออกนะครับ โชคดีและสวัสดี ในการทำกำไรและลงทุนในทองคำสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจการลงทุนในทองคำแท่งนะครับหรือทองคำในตลาดฟิวเจอร์รวมถึงสนใจการลงทุนในน้ำมันนะครับหรือดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง LINE @mtsgo หรือ LINE @mtscapital นะครับหรือโทรเข้ามา 027707799 ก็ได้นะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ